ความรู้จำที่พวกเฮาเคยได้ยินได้ฟังมานั่นน่ะ ก็นำพาเข้าสู่ความรู้จริงนั่นแหละ ความรู้จริงต้องอาศัยประสบการณ์ของเจ้าของเองเด้ บ่แม่นเอาความรู้จำมาเป็นความรู้จริงเจ้าของเด้ <coughs> เพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นแสดงให้ฟังก็แสดงประสบการณ์เพิ่นเอง หลักการมันมีมาแล้วแต่ทีแรก แต่พระพุทธเจ้าตั้งไว้ บัญญัติไว้ นอกนั้นก็เป็นประสบการณ์ผู้เพิ่นสำเร็จ ในการแสดงออกมา แจกแจงขยาย อธิบายความมาเรื่อยๆ เพื่อให้เฮาเกิดความเข้าใจ บ่ขัดข้อง แต่เวลาปฏิบัติจริงๆ แล้วมันต้องถิ่มความรู้จำทั้งเบิดเด้ ที่เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านมาทั้งเบิดนั่นนะ หลักการทั้งเบิดนั่นนะ ถ้าผู้ใดนั่งสมาธิบ่ หรือยืนบ่ หรือเดิน หรือหยังก็แล้วแต่ ไปคาคิดหาตั้งแต่อดีต นั่นแหละความรู้จำ มันต้องถิ่ม บ่ฮู้จักฮอดปัจจุบัน บ่ฮู้จักฮอดสติ คำว่าสติ คำว่าปัจจุบัน คือรู้ลมหายใจเข้าออก นี่ มันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ถ้ายังไปคิดหามาเทียบอยู่หั่น เฮ็ดจั่งใดมันสิได้จักเทื่อ ฉะนั้นต้องละออก ละความรู้จำออก ในขณะใด เวลาเฮาเริ่มตั้งต้นในการรู้ลมหายใจ เวลาใดขณะใดก็ซ่าง ให้เฮ็ดคือจั่งเฮาหาก็เริ่มเฮ็ด หาก็เริ่มเฮ็ดใหม่ เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งเลย นั่นแหละ ความรู้จำนำสู่ความรู้จริง ความรู้จริงๆ ก็คือประสบการณ์เจ้าของที่มันเป็นอยู่นั่นแหละ รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ไปรู้มา อาการปีติเกิดขึ้น นิ่มๆ นวลๆ เกิดขึ้น เขาเดี๋ยวคิดไปหาผู้นั้น เขาเดี๋ยวก็คิดไปหาผู้นี้ บุคคลที่เป็นตาซังมั่ง คนที่เป็นตาฮักมั่ง คิดหาลูกหาหลานนั่นแหละ บุคคลน่ารักก็เลย ฮอดพ่อฮอดแม่ ฮอดปู่ย่าตายายลุงป้าอาว เพื่อนฝูงที่พอใจกัน คิดไปหามั่ง บุคคลที่เกลียดบัดนี้ คิดไปคือกันนั่นแหละ นั่นแหละ มันเป็นอดีต มันเป็นอนาคตเบิด มันบ่แม่นปัจจุบัน แล้วมันก็บ่แม่นสติอีก สติคือรู้ลมเข้าออก ปัจจุบันคือรู้ลมเข้าออก นอกนั้นส่งความคิดออกนอกเบิด ออกนอกเหตุในปัจจุบัน ออกนอกสติเบิด นี่แหละจั่งเป็นความรู้ ความรู้ของเฮา เฮาก็สิเห็นตั๊ว เห็นความคิดของเจ้าของเองก็บ่เที่ยงแท้แน่นอน เห็นว่ามันคิดพุ้นคิดพี้ แต่ว่ามันก็เป็นของที่ฝึกบังคับได้อยู่ดอก ฝึกเอา <coughs> แต่ละคน แต่ละคนก็ให้รู้ในตัวเองนี่แหละ บ่แม่นไปรู้ผู้อื่นดอก ให้รู้ในเจ้าของ เอาอันใดมาเป็นเครื่องวัดเจ้าของเอง ในการว่าเจ้าของละกิเลสได้ขนาดใด ตอนอยู่ผู้เดียว ตอนอยู่นำป่า ตอนอยู่ในห้องผู้เดียว อยู่ลึงอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ รู้ลมเข้าออกได้อยู่นั่นน่ะ ตอนนั้นล่ะมันก็ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในลมได้จริงๆ นั่นล่ะคือละ แต่ว่าบัดนี้ ปัจจุบันขณะที่มีความกระทบกระทั่งกัน นี่ต่างหาก มันสิทันหรือบ่ทัน นี่ อารมณ์มันสิเกิดตอนนี้ ตอนนั้นบ่ทันได้อารมณ์ดอก บ่ทันได้เกิดอารมณ์ คำว่าอารมณ์พอใจกับบ่พอใจนั่นน่ะ ตอนนั้นมันเป็นอุเบกขาอยู่ สมมุติว่าเฮาอยู่ในลมหายใจของเฮาเอง อ่านหนังสือธรรมะอันใดอันหนึ่งก็เป็นอุเบกขาอยู่ ฟังธรรม พิจารณาน้อมนำไปก็ยังเป็นอยู่ รู้ลมหายใจก็ยังเป็นอยู่ เอามาใส่ตอนใด เอามาใส่ตอนกระทบ ความพอใจปุ๊บ คือว่าเขาย้องว่า โอ้ เจ้านี่แต่งตัวดีสวยงามจั่งซั้นจั่งซี้ กิริยามารยาทเรียบร้อย นิ่ง ทำสมาธิดีนอนี่ ความรู้สึกของเจ้าของตัวเอง มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก มันดีใจฮึกเหิมขึ้นมา วืบขึ้นมา แล้วมันก็สิเว้าดอกบาดนี้ มันสิเว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ คืออ้าง นั่นแหละ ความรู้สึกตัวนั้น ละบ่ทันได้ เนี่ย ปัจจุบัน ถ้ามีคนมาว่าให้ทำนองเสียดสีกะแนะกะแหน เฮ้ย ทำท่าไปจั่งซั้นแหละ ละแม่งยังได้ สูนวืดขึ้นมา อันนั้นแหละปัจจุบัน เนี่ย เขาเอาตัวความรู้สึกนี่แหละมาเป็นเครื่องละของเจ้าของเอง จิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหว กระทบกระทั่งกระแทกกันนั่นแหละ เว้าความนั้นความนี้ ไปแคร์สายตาผู้อื่นบ่ เนี่ย ไปแคร์คำเว้าคนอื่นบ่ เนี่ย ไปแคร์การกระทำผู้อื่นบ่ เนี่ย หรือว่าการกระทำหลายๆอย่างหลายๆคน ที่เฮาเบิ่ง เฮาเหลียวเห็น เฮาเห็น เฮาได้ยินเขาเว้ากันก็ซ่างมัน ความรู้สึกของเฮา มันตั๋วของบ่ได้ อุ้ย น่าสิเฮ็ดจั่งซั้น น่าสิเฮ็ดจั่งซี้ น่าสิเว้าแบบนั้น น่าสิเว้าแบบนี้ น่าสิไปทางนั้น น่าสิไปทางนี้ เนี่ย นี่ ละได้บ่ล่ะ นี่คือการเห็นในปัจจุบัน การเห็นการได้ยินในปัจจุบันของเจ้าของเอง <coughs> แล้วเขาเอามาละกันตรงนี้ ละความรู้สึกนั่นเอง ตราบใดที่ยังมีความยินดี ความยินร้ายก็อยู่ในกัน พอใจกับบ่พอใจนั่นน่ะ สุขกับทุกข์นั่นแหละ หลายคำเว้าซื่อๆดอก แต่ความรู้สึกนี่แหม ความรู้สึกเฮาเวลาบ่พอใจนี่แหม ติเขาเด้ นั่นแหละ จั่งว่าฟังเป็นคติไว้นั่นแหละ เป็นหยังเฮาจั่งอยากให้ผู้อื่นเฮ็ดตามใจเฮา เป็นหยังเฮาจั่งอยากให้ผู้อื่นเฮ็ดให้มันถูก เว้ามันถูก ตามความพอใจ ความรู้สึกที่เจ้าของพอใจของเฮาเอง แล้วเป็นหยังเฮาต้องเฮ็ดให้มันเป็นไปตามผู้อื่นเว้า เป็นหยังเฮาจึงเฮ็ดให้ไปตามผู้อื่นพอใจ ตัวเองจั่งสิมีความสุขบ่ ตัวเองจั่งสิดีบ่ จั่งสิพ้นคำครหาบ่ เนี่ย จึงบอกว่าให้ทุกคนพึ่งตนเอง พึ่งธรรมะ พึ่งความจริง ความจริงของเจ้าของนี่แหละ ละได้หรือบ่ได้คือความจริง ให้พึ่งตัวนี้ ให้เห็นตัวนี้ ให้น้อมเข้ามาตัวนี้ <coughs> อย่าตกอยู่ใต้อำนาจอิทธิพลของผู้อื่นมาบังคับเจ้าของ ธรรมะมันต้องเปิดเผย ถ้าบ่เปิดเผยมันบ่เด่น มันบ่สว่าง มันคลุมเครือ มันเศร้าหมองอยู่ในใจนั่นแหละ คือหลายๆ คนที่ไปทำบุญหม่องหั้นหม่องนี้ ยังไปแคร์สถานที่นั้นสถานที่นี้ บุคคลผู้นั้นผู้นี้อยู่ ก็แสดงว่าพวกเจ้ายึดมั่นถือมั่นเด้นะ ยึดมั่นถือมั่น ย้านเขาว่า แคร์สายตาผู้อื่น เป็นหยังจั่งบ่สลัดสละออก บ่ซั้นมันสิเป็นอิสระบ่ คำว่าอิสระนี่ ถ้าเว้าอยากไปนิพพานอยู่เนี่ย นิพพานมันบ่เอาหยังจักอย่าง มันบ่ติดหยังจักอย่างเด้ แม้ความรู้จริง และความรู้จำ ถิ่มให้เบิดเลย ความรู้จริงก็บ่เอาไปแย้งกับไผ ก็บ่เอาไปยืนยันตัดสินไผ เพียงแต่ว่าสนทนากันเพื่อให้คลายความสงสัยในสำหรับบุคคลที่ติดขัดซื่อๆ เด้ บ่ได้แบบ บ่แม่นเอาไปยืนยันเด้ แบบนั้นแบบนั้นจั่งสิถูกนี่ บ่แม่นเด้ อารมณ์เจ้าของเนี่ย เบิ่งอารมณ์นี่ต่างหาก นั่นแหละปัจจุบัน <coughs> มันบ่ได้สังเกตยากดอก คนเฮาก็ฮู้ในตัวเองว่าเจ้าของละได้หรือบ่ได้ ละอารมณ์เด้ ความละมันจริงๆ อารมณ์ความพอใจกับบ่พอใจสองอย่างมันคู่กันอยู่แล้ว ละออก ตัวนี้ต่างหาก อันนี้แหละเป็นเครื่องเทียบเจ้าของเอง บ่มีผู้ใดมาเทียบให้เฮาได้ดอก มีแต่ขี้คุยเบิดนั่นแหละ จั่งซั้นจั่งซี้ คือเฮาเป็นผู้รู้สึกเองดอก เขาสิมาย่องเฮาว่า บ่รู้สึก เจ้าบ่พอใจ เจ้าบ่เสียใจบ่ แบบนั้นแบบนี้แน่ จั่งซั้นแหละ เขาบ่ได้มารู้เข้ามาในความรู้สึกเฮาดอก ตัวเฮาเองพี้ต่างหาก ถ้าเฮาเป็นรู้สึกจั่งใดเขาด่าว่าซั่น ข้อยซื่อๆ อยู่เด้ เฮ้ย บ่แม่นดอก จั่งซี้ ตัวเองมันสิตั๋วตัวเองได้บ่ ก็มันบ่รู้สึกว่าพอใจหรือบ่พอใจ เขาย่องก็คือกัน ก็บ่รู้สึกว่าดีใจ ก็บ่รู้สึกอิหยัง ก็มีแต่ธรรมดา บ่เก็บเข้ามาคิดจั่งซี้แหม ก็ โอ้ย มันต้องดีใจละเว้ย ถ้ามีคนย่อง เนี่ย เห็นบ่ มันสิมาตัดสินให้เฮาบ่ หลายคนต้องถิ่มสัญญา ดับสัญญาให้ได้ <coughs> ซึ่งว่าบ่แม่น เนี่ย อย่าให้ผู้อื่นมามีอิทธิพลกับเจ้าของ บังคับเจ้าของแหม หลบๆ หลีกๆ ลี้ๆ มันต้องอยู่เหนือทั้งปวงเลย คำว่าเหนือนี่ เฮาก็บ่ได้ไปทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินดอก นี่แหม โตมันมั่นใจอีกตัวหนึ่งแหม โตคำว่าศัตรูบ่มีนี่แหม คำว่าอริยะนี่มันมารวมลงตรงที่ว่า บ่มีความรู้สึกนึกคิดเลย แม้แต่เพียงนิดหนึ่งน้อยหนึ่งเนี่ย ที่สิทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เลิกการเบียดเบียนทั้งปวงเลย ทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจนี่แหม เพิ่นเลยเอิ้นปกติศีล ปกติมันเป็นจั่งซั้นแล้ว เลยเอิ้นปกติศีลเป็นแบบนั้น ศีลนั่นน่ะ นอกนั้นเพิ่นเป็นข้อกำหนดว่าสิตั้งจิตเจตนาในการงดเว้นซื่อๆ เด้ ปาณาติปาตา อทินนาทานานั่นน่ะ กาเมสุมิจฉานั่นน่ะ มุสาวาทา สุราเมรยะนี่ เป็นข้อศึกษา ศึกษาเบิ่งแล้วมีโทษมีคุณแบบใด มันก็เห็นซื่อๆ เด้ <coughs> นั่นแหละ ถ้าเฮาในหัวใจของเฮานี่บ่มีความคิดรู้สึกนึกคิดนิดหนึ่งน้อยหนึ่งในการเบียดเบียนทำลายผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินเลย ศัตรูก็บ่มี เพราะว่าศัตรูแท้จริงก็คือใจเฮาเอง ที่เฮาไปคิดขึ้นมา ดีมั่งร้ายมั่ง ผู้นั้นดี ผู้นั้นเป็นตาซัง เนี่ย โตเฮาเองได้เป็นผู้คิดขึ้นมา ในเมื่อเฮาบ่มีความคิดเบียดเบียนทำลายไผแล้ว อยู่อย่างสง่าผ่าเผยเลย สบาย ไปทางใดก็สบาย บ่ต้องไปแคร์สายตาไผดอก ตกอยู่ใต้อำนาจตัวนั้น อารมณ์ตัวนั้นอย่าลืมเด้ อารมณ์คับแค้นใจเด้ พวกนี้ คับแค้นใจ <coughs> บ่ปล่อยบ่วาง ว่าบ่เป็นหยังดอก คำเว้าซื่อๆ อันนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ซื่อๆ แต่ความรู้สึกเจ้าของยังหวาดหวั่น ยังเกรง ยังกลัวเขาอยู่ นะ ปลดปล่อยให้เบิดเลย ต้องเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวงเด้ อิสระจากสายตา อิสระจากคำเว้า อิสระจากการกระทำของบุคคลผู้อื่นเด้ คนอื่นมาทำลายเฮาบ่ได้เด้ มีแต่โตเฮาเองเด้ นำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาทำลายตัวเอง อยากดี ผู้ใดก็อยากดี อยากดี อยากถูกย้อง อยากถูกนั่นนี่นี่ แต่ว่ามันอยากดีเป็นฉันทคติ อยากให้ผู้นั้นว่าดีจั่งสิพอใจนะ มันบ่แม่นแนวเด้ ถิ่มให้เบิด ถิ่มให้เบิดเลย บ่เหลือ มาอย่างสง่าผ่าเผย มาอย่างปลดปล่อยจากสายตาและคำเว้า การกระทำและคำพูดของผู้อื่นเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ ถ้าเฮาบ่ดึงเข้ามา โดยนอกๆ ก็ดี นั่นแหละ <coughs> แล้วธรรมคือความจริงทั้งหลายเหล่านั้น บ่มีอิหยังสิมีความน่าอัศจรรย์ แล้วก็ว่าอำนาจกรรม อำนาจของพลังกรรมนั่นแหละ ผู้ใด ถ้าเฮาเป็นคนที่บ่มีศัตรูแล้ว นี่ ตัวคำว่าศีลนั่นแหละ ตัวคำว่าบ่มีจิตใจทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินโดยความรู้สึกนั้นบ่มีเลย นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็บ่มีเลยนั่นน่ะ ไผก็เฮ็ดเฮาบ่ได้ดอก มันสิมีฤทธิ์มีเดชว่าทางใดก็แพ้พ่ายแก่อำนาจกรรมเบิด สู้อำนาจกรรมบ่ได้ ก็สิยกตัวอย่างคือพระโมคคัลลาจั่งซี้ เพิ่นก็มีฤทธิ์มากที่สุด แต่ว่าเพิ่นก็พ่ายแพ้แก่อำนาจกรรม เห็นบ่ล่ะ กรรมที่เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นแหละ เนี่ย ก็ต้องให้เขามาฆ่าตายอยู่จั่งซี้ ลักษณะนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้าเฮานี่ก็พ่ายแพ้แก่อำนาจกรรมคือกันเด้บัดนี้ ปวดหัวเป็นประจำมั่ง เจ็บท้อง บาดสิตายมั่ง ปวดหลังเป็นประจำมั่ง เนี่ย พ่ายแพ้แก่อำนาจกรรมเด้นั่นน่ะ อำนาจกรรมบางอย่างขนาดได้น้อยหนึ่งมันก็ยังมาส่งผลให้เพิ่นได้นะ เคยตีงัว ตะกี้เป็นคนเลี้ยงงัว ฟ้าวไปเล่น ตีงัวบ่ให้งัวกินน้ำ ฟ้าวไปเล่น บัดสุดท้ายมาเห็นบ่ ไปตกอยู่เมืองไพศาลี บางหั้นมันแห้งแล้ง บ่ได้กินน้ำพร้อม ตอนหิวกระหายน้ำคักๆ บอกพระอานนท์ไปตักจั่งซี้ พระอานนท์ก็บ่ไป เห็นบ่ อำนาจกรรม อำนาจกรรมเด้นั่นน่ะ ธรรมดาแล้วเว้าคำเดียวไปเด้พระอานนท์ อันนี้เว้าสองคำ คำที่สามจั่งไปแหม นะ ธรรมดา นั่นแหละอำนาจกรรม ฤทธิ์เดชอิหยังสู้อำนาจกรรมบ่ได้ดอก จั่งซั้น นั่นแหละพวกเฮาจั่งว่า ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่เคยเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เกรงกลัวต่อสายตาและคำเว้าของคน การกระทำของผู้ใดก็เฮ็ดกระทำเฮาบ่ได้ดอก เฮาบ่ดึงเข้ามา โดยที่ใจมันบริสุทธิ์แล้ว คำว่าบริสุทธิ์นี่บ่มีอิหยังสิเปรียบเด้ บริสุทธิ์ มันมีแต่คำเว้าว่าบริสุทธิ์ซื่อๆ ก็เปรียบให้นัยยะว่าไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ซ้ำ สำหรับเฮายังมีการเบียดเบียนอยู่ เอาเฉพาะคนซะก่อน กับสัตว์มีเจ้าของอย่าเพิ่งเฮ็ดมัน มันสิมีโทษนั่นเอง นั่นแหละจั่งว่าบ่ซั้นเฮาสิบ่ปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองเด้ เจ้าของได้ไปพันมันละ เจ้าของได้ไปมีจิตผูกพัน มันคิดเข้ามาเอง นั่นแหละ <coughs> เกี่ยวข้องก็เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของอดีต แต่ว่าผูกพันคือเจ้าของเป็นผู้รำพึงรำพันดึงมันเข้ามาเอง จั่งว่าเฮา คนเฮามาอยู่ในนี่ แต่ละคนแต่ละคนก็เกี่ยวข้องในฐานะนักปฏิบัติธรรมก็พอ แต่ว่าจะมาสร้างความผูกพันและสัมพันธ์อิหยังกันไปอีกเด้ เป็นจั่งซั้น <coughs> พยายามละอารมณ์เจ้าของ ทันอารมณ์เจ้าของ คำว่าสตินี่คือลมหายใจเข้าออกโลด คำว่าปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออกโลด บ่แม่นไปคิดถึงอดีต บ่แม่นไปคิดถึงอันสิบรรลุจั่งซั้น สิเป็นแบบนั้นแบบนี้เด้ ในขณะใดนี่ที่เฮาเริ่มปฏิบัติ คือสติ ก็คือลมหายใจเข้าออกนั่นเอง นั่นแหละ รู้อยู่กับลมเข้า รู้อยู่กับลมออก ตอนเฮาอยู่ผู้เดียวนั่นสบายอยู่ดอก ละอยู่ตอนนั้น อยู่ในป่า อยู่ในผู้เดียวนั่นแหละ สบายอยู่ รู้อยู่กับลมสบาย แต่ว่าออกมาแล้วมากระทบกระทั่งกันติ ตาไปเห็นเขาเฮ็ดอัน เฮ้ย จะว่าเฮ็ดหยังจั่งซั้น นี่ เห็นบ่นี่ อารมณ์ละอันนั้น เป็นจั่งซั้น เกิดอารมณ์แล้ว ภพเกิดละ นี่แหละ ภพเกิดแบบนั้น คือคนที่พอใจก็ถืก มันถืกใจเจ้าของเด้บัดนี้ แบบนี้แหละ ดีแล้ว ดีแล้ว ไปยิ้มไปหัวนำเขาเด้บัดนี้ นี่แหมอารมณ์แหม ถ้ามีอารมณ์พอใจกับบ่พอใจมันก็เกิดคือเก่ามันเด้ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวกัน สิ่งที่พาเกิด สิ่งเดียวกัน น้อมนำไปหาสู่คำว่า ชาติชรามรณะ คือทุกข์ คือเก่า ไปจั่งซั้น นั่นแหละ จั่งว่าทุกคนมาปฏิบัติธรรม อย่าให้ผู้ใดมามีอำนาจข่มเจ้าของไว้นะ เจ้าของเด้ล่ะ ส่วนมากก็ว่าข่มก็เลย เจ้าของได้ไปดึงเขามาเกรงกลัวเกรงใจเขาเอง ตราบใดที่เฮาบ่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย คำเว้านั่นก็เป็นคำเว้าบริสุทธิ์ คือเว้าด่าพวกเจ้าอยู่นี่แหละ ด่ายายจ่อย ด่าประจำ อย่าด่ายายเล็กจังซี้ แต่ยายเล็กก็บ่ฮู้เจ้าของเด้ว่าแต่เห็นหยัง เห็นเขาอยากได้หยัง อยากได้นำเขาโลด เนาะ แม่นบ่ยายเล็ก ห่าลางเทื่อก็นำไปด่าเขานำเฮือนก็มีเด้ แม่นบ่ บ่ได้ก็ด่าพ่อใหญ่กองเขาอีกเด้ พ่อใหญ่กองก็บอกบ่ได้บัดนี้ ว่าหยัง ปากพ่อใหญ่เล็กเร็วกว่าพ่อใหญ่กอง ลาวเลย อา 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 บ่ทัน แต่ทางนั้นแลบๆๆๆ แล้ว <laughs> แม่นบ่ ผ้าอนามัยได้แล้วบ่ เห็นเขาได้ก็อยากได้นำเขา <laughs> บักพริกบ่นั่นได้แล้วบ่ <laughs> นั่นแหละ นี่ติดตามมาตลอดเด้ อันนี้ แต่ว่าถืกด่าตลอดเลย <laughs> มันเป็นธรรมดา ติดตามมาตลอด แต่ว่าถืกด่าตลอด เพื่อสิเพิ่มกิเลสหลายกว่าเก่าเนาะ เพิ่มหลายกว่าเก่าได้บ่เอาออกจากเวทเด่น จั่งซั้นแหละ ยายจ้อยมื้อนี้ บ่มีสมองอิหยังเด่นก็เลย <laughs> จั่งซั้นแหล้ว พวกติดตามมาตลอด อีนิดทั้งเป็น 20 ปีแล้วตั๊ว มันถืกไล่หนีเด้อ สิบอกให้เด้อ เฮ็ดผิดแนวใดแนวใดนั่นน่ะ มันบ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละ ให้ไปอบรมตัวเอง ให้ไประลึกนึกถึงอดีต ดีมาตลอดหรือเลวมาตลอดหรือแนวใด ก็ไปสำนึกสำเนียกในตัวเองตั๊ว เป็นจั่งซั้น <coughs> บ่แม่นว่าสินั่น เบิ่งเจ้าของเด้บัดนี้ จั่งว่าธรรมะบ่แม่นเอาความจำมาจินตนาการเด้ ให้เอาประสบการณ์ของเจ้าของเองเป็นเครื่องวัดเจ้าของเอง พอใจกับบ่พอใจสองอย่าง ที่จริงมันอย่างเดียวนั่นแหละ มันอย่างเดียวเลย คือใจตัวเดียวนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใจของเราเอง ถ้ามันคิดแล่นไปก็สร้างอารมณ์ได้นั่นแหละ ถ้ามันถึงใจได้จริงๆ นะ บ่มีอารมณ์ดอก แล้วก็ใจก็บ่มีอีกต่างหาก ว่างเท่านั้นเด้ บ่มีอิหยัง แต่ว่าทุกคนก็ต้องการสิ่ง คือบ่กลับมาเกิด หรือผู้ต้องการกลับมาเกิดอยู่ก็ เขาบ่มาดอกว่า บ่มาปฏิบัติดอก บ่คือยายเล็กดอก หังมาหังหนักกว่าเก่าอีกเนาะ ยามใดสิเซาจ่มเซาด่า ตอนอยู่เฮือนบ่เห็นหยัง บ่อยากได้หยังดอก เนาะ คิดพ้ออยู่บ่ตอนว่าได้ แต่ว่าตอนเห็นเขาได้นี่ กูก็อยากได้คือกัน ถ้าเอา คิดพ้ออยู่บ่แนวหนึ่ง นั่นแหล้ว จั่งซั้นแหล้ว แม่อ้วนก็คือกัน รุ่นนั้นแหละก็ซ่างเด่น อันนั้นให้แม่ใหญ่ข่อยเลี้ยงข่อยซั่นตั๊ว เห็นเขาได้ผ้าอนามัยก็ได้นำเขาแม่เบิ่งดู ธรรมดาบ่อันก็เลย เนาะ ก็เลยสูจ่งไว้ลาวแหน่เด้อว่าจักกล่องหนึ่งนะ <laughs> ขนาดนั้น แม่ใหญ่ข่อยหังเลี้ยงข่อยจ้ะ ข่อยก็ด่าอยู่คือเก่านี่แหละ เห็นบ่ ละอิหยังออกเป็นอยู่บ่ เดมือใส่ขนมพุ้น คิดฮอดลูกเต้าเหล่าหลานคือพุ้น มันธรรมดาเด้ นั่นแหมความรู้สึกเจ้าของนะ แต่เว้าอ้างหมู่ไทดากไปอยู่นำหลวงตาบัว ว่า เฮ้ย ธรรมดาบ่ นำแม่จันดีน่ะ ไปอยู่นำเบิด ว่าเด้ อยู่หั่นน่ะ ไว้ไปประจำซั่น จักสิไปเอานรกหรือสิไปเอาหยังเว้น <laughs> ธรรมดาบ่ ตอนเจ้าของนั่งซึ้งหลึงอยู่ซื่อๆนั่นนะ เด้ ตอนมันละแหม แต่ว่าตอนมันเห็นอันนั้นอันนี้ มันอยากได้ปุ๊บเข้ามาโลดนี่ นี่แหมเป็นหยังคือเป็นแนวนี้เหรอ เนาะ แม่นบ่ล่ะ ได้นำเขาแล้วบ่ มันเกี่ยวกับว่าบ่เอาดอก เอาได้บาดนี้ เป็นแนวใด จั่งซั้นแหล้ว หังเฒ่า หังกิเลสหนา ตัณหาหยาบ เข้าใจบ่ล่ะ ก็นั่นหังแม่ใหญ่ข่อยตัวนั่น หังมาแต่เกิด ตัวเลี้ยงมาแต่เกิด ซ้ำตัวนั้นนะ เนาะ ยายเล็ก <laughs> ภาษาเจ้ายังหน่อยๆหนึ่งเด่น <laughs> ลาวเฮ็ดขนมตาลแซ่บๆ ตัว กลับไปนี่ไปเฮ็ดไว้มาแหน่เด้อ แม่ใหญ่อ้วนนั่นน่ะ <laughs> บักตาลทางเฮามันจั่งหลาย <laughs> เอา พอ